สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมพัฒนาทักษะภาษา เพื่อการเรียนรู้และการสื่อสาร ในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาค่ะ ซึ่งเรานะคะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณ โรงแรมเซาเทิร์นวิว อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ
วันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ จัดกิจกรรมนะครับของครูเอกชนหรือครูสอนโรงเรียนตาดีกานะครับทีนี้นะครับต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาเอกชนนะครับที่ให้เราได้มาเรียนรู้มาได้รับข้อมูลในในส่วนของการ วิธีการสอนนะครับการทำสื่อการสอนเพื่อเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นอย่างกรณีที่ว่าวิทยากรให้ข้อมูลที่ว่าในส่วนของที่ว่าเป็น เอกสารที่ยาวนักเรียนไม่สามารถอ่านได้หรอกครับจนจบแต่ทีนี้ผมประทับใจมากที่สุดก็คือการแยกแยกนะครับแยกเป็นส่วนหนึ่งอย่างเช่น ในส่วนของเป็นภาษาอาหรับนะครับอาจจะเป็นจุดจุดจุดแล้วก็จะมีในส่วนของภาพด้วยทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นและจูงใจให้นักเรียน ได้ความรู้และอยากมาเรียน มากขึ้นจากที่นักเรียนไม่ไม่อยากมาเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเบื่อในส่วนของการสอนของเจกูแต่ทีนี้พอเรามาตรงนี้นะครับเราได้รู้ว่าการสอนของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เลยจากที่คำยาวๆเปลี่ยนเป็นคำสั้นๆแต่มันได้ใจความมากขึ้นอย่างนี้ครับสิ่งที่ประทับใจและก็สิ่ง
ซึ่ง กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ มีทักษะในการพัฒนาการสื่อสารและภาษาอย่างสร้างสรรค์ โดยในปัจจุบันนี้ภาษาถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย มลายู อังกฤษ จีน หรืออาหรับเป็นต้นค่ะ ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วตาดีกาจะใช้ภาษามลายูในการสื่อสารแต่ โดย โดยสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็คือส่วนใหญ่แล้วเด็กๆจะเข้าใจภาษาไทยมากกว่าภาษามลายูดังนั้น การใช้สื่อที่เราใช้ภาษาไทยหรือภาษามลายูมารวมกัน จะทำให้เด็กมีความเข้าใจและมีความรู้สึกว่าเรียนเข้าใจและก็เรียนสนุกมากขึ้นค่ะ ซึ่งในโครงการครั้งนี้ฉันคิดว่า เราสามารถที่จะนำการสอนหรือภาษาที่เราได้จากการทำสื่อไปใช้ในตาดีกาได้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการสอน ที่จะทำให้เด็กมีความ รู้สึกว่าอยากเรียนมากขึ้น มีความรู้สึกว่า สื่อนี้มีความหลากหลาย และก็มีความน่าดึงดูดจะทำให้เด็กอยากเข้ามาเรียนมากขึ้นค่ะ
สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้เรามุ่งไปที่คุณครูผู้สอนความจริงเราไม่เรียกครูนะครับแต่เราจะเรียกว่าผู้สอนแต่ในเมื่อผู้สอนก็ทำหน้าที่ในลักษณะของครูก็เราเราก็จะเรียกติดปากกันว่าครู สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้เราเน้นไปที่ครูเพื่อครูจะได้นำความรู้ที่ได้ไปสู่เด็ก เน้นเรื่องทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารโดยไม่ได้เน้นว่าเป็นภาษาอะไรแต่ที่คุณครูก็อยากได้มากที่สุดก็คือภาษาไทยเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ การสื่อสารกับเด็กตาดีกาเนี่ยเด็กมักจะใช้ภาษาไทย ทีนี้สื่อต่างๆที่เรามาผลิตก็เลยเน้นภาษาไทยนะครับเพื่อว่าจะเข้าตัวถึงเด็กนะเราพยายามสื่อสารให้คุณครูเขาได้มีความเข้าใจว่า เมื่อสอนโดยมีสื่อไปช่วยสอน มันก็จะช่วยลดภาระของการสอนการอธิบายแต่เราใช้สื่อไปอธิบายแทนโดยเฉพาะสื่อที่เข้าถึงตัวเด็กลักษณะสื่อทั่วไปที่เรานำคุณครูเขาสร้างวันนี้เน้นไปที่ความเป็นเด็กในวัยที่อยู่ในระดับ ศูนย์ตาดีกาเนี่ยคือเขาเห็นปั๊บเนี่ยเขาก็มีแรงจูงใจ นะที่จะไปเรียนรู้ทำความเข้าใจเนื้อหาที่ผ่านสื่อตรงนี้ ทีนี้ที่ผ่านมาสองวันวันแรกเราเน้นเรื่องการจัดการเรียนการสอนให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนการออกแบบการสื่อกับเด็กในระดับตาดีกาพอวันที่สองเนี่ยเราก็พยายามนำสื่อนะที่สามารถเข้าถึงเด็กตาดีกาและก็ไม่ได้มีการสลับซับซ้อนอะไรมากนักเนี่ยให้ครูเขาสร้างสร้างด้วยตนเองหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ความรู้ขั้นตอนของการสร้างสื่อสำหรับสอนเด็กตาดีกาแล้วเนี่ยครูก็จะนำความรู้เหล่านี้กลับไปขยายผลให้กับคุณครูที่อยู่ในศูนย์ด้วยกัน ทีนี้พอคุณครูในศูนย์เนี่ยมีความรู้ในระดับเดียวกันในรูปแบบเดียวกันก็จะสื่อไปยังเด็กจะนำเด็กให้มามีส่วนร่วมในการสร้างสื่อด้วยเพราะว่าในเบื้องต้นที่เราแนะนำคุณครูบอกว่าถ้าเป็นสื่อที่คุณครูผลิตเด็กจะไม่รู้สึกภาคภูมิใจแต่ถ้าหากว่าคุณครูนำเด็กให้มามีส่วนร่วมในการผลิต คนที่จะดูแลปกป้องและรู้สึกภาคภูมิใจก็คือตัวเด็กแล้วเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจว่าเขาสามารถที่จะสร้างสื่อขึ้นมาช่วยเหลือตัวเขาเองช่วยเหลือเพื่อนเพื่อน ได้สิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะบ้างในสุดแต่จากการได้สัมผัสกับคุณครูที่เข้าร่วมโครงการสิ่งที่เขาภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ การที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูซึ่งสอนในศูนย์ตาดีกาด้วยกันกับความรู้ใหม่ที่เขาจะได้จากวิทยากรที่ได้จากเพื่อนครูและความรู้ในเรื่องของการใช้ภาษาบางคนก็บอกว่าเขายังไม่รู้เลยว่าภาษาที่ใช้เดิมเป็นภาษาอาหรับหรือเป็นภาษามลายูเนี่ยต้องใช้เป็นภาษาไทยอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือครูอาวุโสบางท่านเนี่ยทั้งๆที่เขาพูดภาษาไทยเขาบอกว่าเขาใช้คำว่าพูดภาษาไทยไม่แข็งแรงแต่พอมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาพยายามสื่อกับวิทยากรเป็นภาษาไทยแล้วดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขกับการสื่อกับการใช้ภาษาและกับการสร้างสื่อที่เขาสามารถสร้างและเขียนขึ้นมาด้วยตนเองเรามีขั้นตอนอยู่ว่าอันแรกให้เขาสร้างสื่อตามแบบ อย่างน้อยที่สุดก็คือถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ทำตามแบบขั้นที่สองก็คือดัดแปลงไปจากแบบอาจจะมีเพิ่มมีเติมมีปรับมีเปลี่ยนนิดนึงแล้วขั้นที่สามพอเขารักที่จะสร้างแล้วเราให้เขาคิดออกแบบสื่อในรูปแบบของเขาเองในวิชาในหัวข้อเรื่องที่เขาอยากจะนำไปสอนและวันสุดท้ายเราจะนำชิ้นงานของเขาที่เด่นๆให้เขามานำเสนอว่าเขาจะเอาชิ้นงานที่เป็นสื่อของเขาเนี่ยไปใช้เพื่อประกอบการสอนในศูนย์ตาดีกาของเขาอย่างไร ขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุนในการจัดโครงการครั้งนี้และขอบคุณแทนครูตาดีกาทุกคนด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าครับครับสวัสดีครับวันนี้ถือว่า เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้ มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในโครงการพัฒนา ทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนใต้อย่างยั่งยืนซึ่งเป็นโครงการที่ดีเป็นอย่างยิ่งเพื่อ พัฒนาคุณครู ของเราที่สอนอยู่ในโรงเรียน ใน สถานศึกษาอิสลามประจำมัสยิดนะครับหรือเราเรียกกันว่าตาดีกาซึ่งเป็นคุณครูที่สอนให้กับเด็กนักเรียนลูกหลานของ ชาวบ้านในในชุมชน นะครับซึ่งเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาในเรื่องของภาษาไทยซึ่งอีกเป็นภาษาหนึ่งซึ่งมีความสำคัญนอกจากภาษามลายูเนี่ยให้เด็กสามารถที่จะสื่อสารได้ เพราะว่าภาษาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องประสานทุกเรื่องเพื่อ ในการดำรงชีวิตประจำวันที่จะประสานกับ ชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยทุกคนเพื่อจะได้ทำงานร่วมกันในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาคุณครูในเรื่องของ เรื่องของหลักสูตรนะครับเพื่อให้คุณครูได้เข้าใจ การดำเนินการการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร เพื่อให้คุณครูได้เข้าใจในเรื่องของทักษะนะครับทักษะของการเรียนการสอน แล้วก็เรื่องของสื่อต่างๆที่จะเพื่อพัฒนาเด็กนักเรียนเนี่ยให้มีศักยภาพในการใช้ภาษาและสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งเนี่ยคือให้คุณครูได้นำความรู้ ที่ได้รับจากวิทยากรในครั้งนี้ ไปพัฒนาเด็กนักเรียนในทุกด้านเพื่อเป็นเด็กนักเรียนที่ดีเพื่อเป็น ประชาชนและเป็นประชากรที่สำคัญของชาติในโอกาสต่อไปขอบพระคุณครับ